อันเนี้ยลำโพงกันน้ำที่อาบน้ำไปเอาไปฟังในห้องน้ำได้ด้วย แถมเห็นตัวเล็กแค่เนี้ยเสียงดีมากด้วยนะ
Yeah, but who I super bubble baby.
ลำโพงตัวจิ๋วอันเนี้ยมาจาก Edifier ครับ รุ่น ES20 ลองดูไซส์ของมันดีนี่เทียบกับ iPhone ให้ดู ใหญ่กว่าโทรศัพท์ไม่เท่าไหร่เอง แล้วก็อย่างที่บอกต้นคลิปมันกันน้ำกันฝุ่นที่ IP67 ครับ คือกันฝุ่นแบบสมบูรณ์เลยแหละ กันน้ำเนี่ยโดนน้ำได้ประมาณ 30 นาที ถ้าเกิดแบบเราไปวางในห้องน้ำโดยที่ไม่ได้โดนน้ำตรงๆอ่ะ อันเนี้ยสบายเลย ตัวลำโพงเขามีแบตเตอรี่ให้ในตัวครับ ใช้ได้นานสูงสุดถึง 15 ชั่วโมงเลยนะ และแถมเขายังมีปุ่มควบคุมอยู่ด้านบนตรงเนี้ยไม่ต้องแตะมือถือก็กดได้ เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า passive speaker ฮะ ก็คือเขาจะมีตัวเบสแยกจากลำโพงด้านหน้า มาช่วยถนอมตัวลำโพงด้านหน้า แล้วก็ทำให้เราอ่ะได้รับเบสแยกต่างหากเป็นลูกๆ ในขณะที่ยังได้ยินเสียงเพลงชัดอยู่ด้วยอ่ะ แล้วลำโพงเขายังมีไมค์ในตัวอยู่ตรงนี้ให้ด้วยฮะ สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้
เสียงมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราพยายามพูดเบาๆที่สุดแล้วนะ เราออกมาอยู่แบบจะถึงประตูแล้วนะ
ตัววัสดุอยากให้ดูนิดนึงของเกมเลือกมาเป็นสี ivory นะครับ คือตรงนี้มันเป็นตะแกรงเหล็กนะ แล้วสีมันออกไปทางทองทองดูพรีเมียม แล้วด้านนอกมันยังมีความเป็นแบบซิลิโคนที่มันเป็นลายหนังอ่ะ ด้านหลังเองก็เหมือนกันครับ เป็นตะแกรงเหล็กพร้อมกับมีไฟตกแต่งมาให้แบบนี้ด้วย จะซื้อเอามาใช้เองหรือซื้อเป็นของขวัญให้คนอื่นอ่ะ มันก็ work เหมือนกันนะ ตัวเนี้ยปักพิกัดให้ละที่เดิมเลย